Pimdalha Pachom สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสยาม
นะ
อันนี้ละ
อันนี้คือยีราฟเหรอ ไม่ใช่ อันนี้คือ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ใช่แล้ว
เหมือนหมวกน้องเกล
ใช่ เหมือนหมวกน้องเกลเลยวันนี้น้องเกลก็เลยใส่หมวกไดโนเสาร์มา นะสวนสยามนะคะ วันนี้เป็นวันอะไรคะ วันเด็กแห่งชาตินะน้องเกลก็เลยมาเที่ยวสวนสยามนะ นี่อ่ะอันนี้โอ้มีโครงไดโนเสาร์ต้อนรับเราอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างวันนี้วันเดือนนี้นะเขาให้เด็กที่สูงไม่ถึง 130 เซนติเมตรนะคะ เข้าฟรีนะ แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่ามาเป็นครอบครัวนะ 5 คนเนี่ย ราคาคนละ 350 บาท แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึงก็คนละ 400 บาทนะคะจองออนไลน์ก่อนล่วงหน้า 1 วันนะ ไป เกลขาเป็นไงคะ มาเล่นม้าหมุนน้องเกลไม่ชอบเหรอ
ชอบค่ะ
รู้เปล่าว่าแม่นะชอบเล่นม้าหมุนตั้งแต่เด็กแล้วรู้นะ แต่ว่าแม่อยากไปนั่งม้าแม่ขอลองนั่งม้ารอบหนึ่งได้ไหม
แต่ว่าเราให้หยุดกันได้ไหม
หาต้องรอให้หยุดก่อนเหรอ
ใช่
แล้วเกลนั่งม้ากับแม่ไหมคนละตัว
ไม่เอาอ่ะ
งั้นตอนนี้เดี๋ยวแม่ไปนั่งม้าได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เขาไม่ให้เราว่าตอนหมุน ห้ามเปลี่ยนที่นั่ง
อ๋อเหรอคะ นี่นะวันนี้คนน้อยนะคะเนี่ยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เลยขนาดวันนี้วันเด็กนะถ้าเกิดเป็นวันเด็กปกติทั่วไปนะก็คงแบบ ถ้าเป็นวันเด็กที่ไม่มีโควิดนี่คงแบบคนเยอะมากเลย นี่ตอนนี้น้องเกลเล่นหงอยู่นะดูสินี่เรือหงนะ เหมือนกับเวลาที่เจ้าหญิง12องค์อ่ะเขานั่งรถ ไปหาเจ้าชายเลยใช่ไหมนั่งเรือไปหาเจ้าชายเลยใช่ไหมคะ
กว้างโหด
อุ้ยน้องเกลกำลังจะไปบุก
และเราก็ได้พบกับเจ้าตลาด
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ชนิดบินได้ มันคอยระแวดระวังอยู่บนหน้าผา ยังจ้อง เคลื่อนไหว โดยเฉพาะไข่ วันใด ออกหาอาหารไม่ได้ ไข่ของไดโนเสาร์
แม่บุซ่า
ตัวอ่อน
ฮะ
จำได้บุซ่า
นะคะ
อันนั้นป๊าป๊า
อ๋อป๊อกแป๊ก
ไม่ใช่แต่เจ้า
ป๊าป๊า
อ๋อป๊อกป๊าป่ะเลิก
ใช่
ยังไม่ละเว้น
พี่ตากับหนู
อู้มีงูด้วย
คอยจังหวะที่ฉวยโอกาสแย่งอาหารชิ้นเดียวกันนั้นมาเป็นเจ้าของ
อู้
และเราหวังว่า
อุ้ย
มันคงไม่ให้พวกเราที่นั่งอยู่บนรถ
สิคะดูนะ
เป็นอาหารเหมือนกับไข่ของไดโนเสาร์
อันนั้นติดติดติด
ติตี นะ
ใหญ่คอยาว
น้องเกลใส่หมวกมาเข้ากับบรรยากาศเลยเนี่ย
และไอ้หัวยาว มันไม่ใช่คน
เห็นไหม
อันนี้ติตี
มันช่างน่ารักอะไรเช่นนี้
ติตี้กินเนื้อหรือกินผักคะ
นั่นไง
กินผัก
มันมีชื่อว่าไทรซีราทอปส์
กินผัก
เส้นทางนี้พอจะมุดตาสักหน่อยนะครับ
อู
ทั้งน้ำขัง
อู
พื้นผิวก็ขรุขระ นั่นไง
เดี๋ยวเราจะลงน้ำกันแล้ว
เจ้าโฮโนโม สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ชอบความชื้นแฉะและยังได้ชื่อว่า
ไดโนเสาร์เป็นสัตว์ประเภทอะไรรู้ไหม
จอมลักขโมยอาหารที่แสนดุร้าย
ไม่รู้ค่ะ
สัตว์เลื้อยคลาน
แต่นั่นไง ไดโนเสาร์ก็
ไม่อูฐ อุ้ยดีดิเกลโอ้ รถไฟเหาะค่ะ roller coaster
น่าทานทำหน้าตัวเห็นไหมสีเหลือง
จ๋า วัวปะคะ นี่อูฐน้องเกลอันนี้เป็น ดงมนุษย์เผ่ากินคนนะอันนี้ก็เป็นอะไรคะตัวอะไรคะ อันนี้เป็นตัวอะไรลูกคะข้างหลังน้องเกลอะ
ไปงี้ค่ะ
นี่น้องๆตอนแรกนะนึกว่ามันจะแข็งนะนี่จับไปมันเป็นนิ่มๆนะบุฟองน้ำ นะ
แต่ร้อนมากเลย
ร้อนมากใช่ ก็ไม่เป็นอันตรายกับเด็กไง
ไปดูช้างกัน
ไปดูช้างกัน
โอ้ยช้างตัวนี้
อ่ะ แล้วช้างนิ่มหรือแข็ง
แม่
อู้มีช้างหลายตัวเลยมีลูกช้างด้วย นี่ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นจานบินค่ะ ชมวิว 360 องศาของสวนสยามนะคะ
เหมือนรถไฟฟ้าเลยอ่ะ
เหมือนรถไฟฟ้าเหรอลูกนี่ไง
รถไฟฟ้าบินได้
สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
คือรถไฟฟ้าเลยค่ะแม่
ฮะเหมือนรถไฟฟ้าเลยเหรอคะ
เหมือนอ่ะ
อ๋อที่นั่งเหมือนรถไฟฟ้าใช่ไหม อันนี้สูงกว่าอะไรนะคะเกล
อุ้ยแก้วเห็นบ้านหมู่บ้านข้างๆเลยดูดิหมู่บ้าน
ใช่
มีทางด่วนด้วย
สู งกว่าระเบียงบ้านอีกอ่ะ
<laughs> ใช่สูงมากเลยดูสิวู้
อ้าวเขามีสะพานด้วยนี่นาสะพานโกลเด้นเกตไปไหน
เออใช่มีสะพานด้วยเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นมามองไม่เห็นเลยนะ เป็นไงบ้างเกลเป็นไงเห็นวิวแล้วเป็นยังไงคะ
ชอบอ่ะ
ชอบเลยเหรอคะ
แม่ดูนั่นสิ
ไหนโอ
เห็นทั้งเมือ้งเลย
roller coaster
แม่ดูเห็นทั้งเมืองเลยจ้ะ
ใช่ค่ะเห็นทั้งเมืองเลย ไปเลย ไปเกลบ๊ายบายดิ <laughs> เป็นไงสนุกไหม
สนุกมากเลย
เย้ บ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายเลย เป็นไงคะเกลได้เล่นนะ
ชอบมากค่ะ
ชอบมากเลยเหรอคะ
ชอบเหรอดูนี่นะ
อ่ะ <laughs> นี่ตอนนี้น้องเกลก็ลงมาเล่นน้ำนะคะที่สวนสยามเรียบร้อยแล้วนี่แหละเป้าหมายที่จะมาที่นี่วันนี้ โอ้น้องเกลตรงนี้เป็นน้ำตกด้วยอ่ะดูดิ โอ้ยเป็นได้แค่น้ำตกแบบพ่อดีกว่า
ไง
ฮะ เกลเป็นไงคะหนึ่งวันที่สวนสยามเป็นยังไงบ้างเด็กเล็ก
สนุกค่ะ
สนุกใช่ป่ะสนุกตรงไหนสนุกตอนเล่นอะไร
ตอนเล่นน้
ตอนเล่นน้ำใช่ป่ะสวนน้ำสนุกใช่ไหมคะ
ำใช่ค่ะ
นะก็ดีนะมาเล่นสวนน้ำใกล้ๆบ้านแล้วก็ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยมีด้วย ชวนเพื่อนๆมาเล่นกันสิ
เพื่อนๆคะใครอยากมาเล่นได้เลย
ใช่แล้วก็อย่าลืมติดตาม
ช่องที่เธอให้ชมแต่ตอนนี้นี่ก็ไปเล่นต่อกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ